Uh, this is uh, appetizer of our restaurants. I recommend you for appetizer. This one is uh, deep fried
อืม
Sunday pork, but the best one I recommend you uh, deep fried uh, crab meat roll or deep fried Sunday beef, deep fried Sunday pork, uh, spring roll or uh, ryukyu fish. I recommend you for appetizer. This one is very good. อ่าสบายดีเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thitxieng Channel เนาะมามื้อนี้กินข้าวนำกันมื้อนี้ได้เป็นข้าวผัดเนาะอันนี้ใส่ถุงมากินอยู่สองถุงเนาะข้าวผัดอ่ะเดี๋ยวเอาจังซี่เลยใส่ในถ้วยเดียวเลยคือสิบ่เต็มหรอกเนาะได้ชิ้นแห้งพร้อมอันนี้เป็นหมูเนาะหรือหมูแดดเดียวบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเขาเอิ้นจั่งใดหมูแดดเดียวคือกันบ่
หมูแดดเดียวคือกันแหละ
อันนี้เป็น หมูแดดเดียวเนาะ Deep fried Sunday pork เนาะ and fried rice
And fried rice
อืมเอาแกะ
คือข้าวผัดเท่าว่า
ข้าวผัด fried rice ข้าวผัด
And fried rice
อ่าสองคนโอ้เบิดอยู่บ่เนาะถ้วยบักใหญ่เนาะ
พอบ่ล่ะ
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ได้ไปเลย
อืมเนี่ยบ่ใส่ก็ได้เนาะแจ่วกินบ่
อืมบ่ได้กินหยัง
อ่าตกเบิ่งเนาะเต็มถ้วยเลยถ้วยบักใหญ่เนาะอ่าเต็มแม็กเลยว่าซั่นซะมีของแกล้มเนาะมื้อนี้บ่มีผักแกล้ม
ผักกับมันได้บ่
อืม เป็นแห้งๆเนาะไม่ทำบ่ได้จำอาหารกันเนาะมันกลายเป็นชิ้นหมูหมูแดดเดียวอืม
ไข่ดาว
อืมข้าวผัดไข่เนาะ Fried rice with egg ข้าวผัดไข่ and with deep fried Sunday pork หมูแดดเดียว อืม
อืมปกติยังว่าคมผม
นี่นี่บอก
ตับทองนี่บ่
เอาเป็นของทานเล่นคือว่าแนะนำเนาะ หมูแดดเดียวหรือว่าเนื้อแดดเดียวบ่ หอยจ้อเนาะมีหอยจ้อปูจัมโบ้อะมันเป็นเนื้อปูแน่นๆเลย เออมันเป็นปอเปี๊ยะ ปลาหมึกรสเค็มย่างบ่ หรือว่า ไก่ทอดเกลือ Deep fried chicken or crispy fried chicken
อืม
แนะนำเลย
อืม ไอ้พวกข้าวเหนียวห่อหนึ่งอิ่มละ
อืม ตอนนี้มายื่นมาเลยนะตอนนี้ว่า แต่แรกว่าสิชื่อ ของกินมากินเนาะฉลองผู้ติดตามหนึ่งพัน หนึ่งพัน subscribe แต่ว่า งบเบิดก่อนบ่มีกินข้าวผัดนี่ ก็ได้ เงินสนับสนุนจากน้องชายเนาะหนึ่งร้อยบาทเนาะสนับสนุนแบบว่า แต่ละคลิปหลายๆ งานหลายๆคลิป ทุกคนก็สิสังเกตเห็นน้องชายตลอดเนาะเพิ่นก็สนับสนุนเนาะเพิ่นก็มักฮักใน YouTube แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดมันก็ยังเบิ่งแนวทางไปก่อนเนาะ แต่ว่ามันก็สนับสนุนมาหนึ่งร้อยบาทเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ เพิ่นมักมักฮักใน YouTube ว่าซั่นซะสนับสนุนช่อง ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม แล้วก็สิให้หนึ่งร้อยบาทไปมาถามนำเมียเนี่ยว่าสิได้บ่
อืม
เมียเคยเว้าว่าสิให้คันฮอด หนึ่งพัน สิให้ บ่รู้สิได้จักบ่ ถามเบิ่งของขวัญจากเมียว่าสิสนับสนุนผัวบ่ ดูน้ำก็ส่งสิได้นั่นแหละ
ทวงคืนไปละ
อืม
เงินผัวก็คือเงินเมีย เงินเมียก็คือเงินเมียแต่ว่า
ก็เข้าใจเนาะเข้าใจตัวนี้ก็เข้าใจแต่ว่าในในในกรณีแบบนี้ ก็ต้องให้ไปแล้วเนาะ อืมบ่แม่นว่า
ก็ให้ นี่บ่ก็ให้เจ้าเจ้าก็ให้ข้อยคือเก่าหั้นนะ
บ่เงินตัวนี้มันเป็นเงินของ YouTube ข้อยเงินกำลังใจว่าแล้วเงินสนับสนุน อืม เราก็ต้องสนับสนุนข้อย
เอาเงินเยอะเอาก่อนแต่ว่า <laughs> อยากสิกิน
อืมแก้วน้ำคนละอันเลยนะ อ่ะชน
เย้
เออแก้วน้ำคนละอันคนละสีพร้อมอีกของพาของมันของคอยนี่ ของคอยนี่บิ๊กเจ็ด ของเพิ่นนั่นเก้าร้อยห้าเก้าร้อยห้าสิบ อ่า
จะกินบ่มันกินแบบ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 
ไป เออมันรสชาติอันนี้เลยงาดำ เอ้ากินข้าวผัดกินหมด
จะแซ่บอยู่เนาะ
มันหวาน
ใช่ <laughs> มันก็เป็นจังซั่น
เอ้า จะเป็นอับนะเนาะ
เฮ้ย อิ่มเลยได้
กินเบิด
โอ้ยท้องจะแตกแต่ว่า
อืม
อิ่มเลย ไม่แน่นนะ
มามา
หืม
อิ่มแล้วบอก
อิ่มแล้ว กินแบบว่า ตำซั่วอันนี้เด้ซั่วข้าวปุ้นคืออยู่บ้านเราเนาะ กินใส่ประทะใหญ่ๆผักหลายๆตั้งกล้องใส่กินคือเขากิน
อืม
จับจับ คือสิแซ่บเบิ่งเขากินคือเป็นตาแซ่บหั้นนะ แบบเมื่อยเจ้าซื่อๆ
เอา
อือเราอิ่มละ กุ้งหั้นมันแพงนะ
อืม
ซื้ออันนั้นเอา ซื้อปลาวาฬแห้งหั้นเดะ แต่ว่าเขาโหยงาหั้นเดะงาขาว แพ็กหนึ่งเท่าใดแพ็กหนึ่งห้าสิบบาทบ่ มันก็สิได้หลายกว่า
แป้งมันถูก
หือแล้วก็ปลาหมึกแห้ง
มันทำอย่างกันเนาะหมึกปลาหมึกเอา
โต โตประมาณนี้ เป็นแพ็ก บ่เห็นเขาขายในออนไลน์หั้นเดะ เราก็สั่งซื้อมา เอาสามสิบแพ็กบ่
อืมมันก็อยู่เนาะอิ่ม กินข้าวผัดอืมแหน่นแซลมอนเนาะ
ถ้วยบักใหญ่ใหญ่เนาะ
<coughs> น้อยหนึ่งเนาะ
เกือบเบิด
แต่เมื่อ อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถือว่าจบส่ำนี้เนาะ